สวัสดีครับยามเช้าๆ ตื่นแต่เช้ามายามกับหนูครับ หมายป่ามันครับ เรามาเบิ่งอัน หมายที่เราดักเมื่อวานนะครับ อันเป็นคลิปก่อนนะครับ ท่านใครอยากไป เบิ่งวิธีการใส่กับหนูก็ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อครับ ตัวนี้เรามาเบิ่งอันผลงานที่เราใส่เมื่อวานครับสิเป็นแนวใด วิธีใส่ของผมมันสิหมานบ่ นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ หลังแรกบ่ถืก นี่ครับหูมัน บ่มีบ่ มีแต่มด หลังต่อไปครับ หลังที่สอง กับอยู่ไสโอ้นี่เด้ถึกแล้ว นี่ครับ ใหญ่อยู่เลยครับ ไป เรียบร้อยครับ เบิ่งอันต่อไปเลยครับ อันที่สาม ผมมาใส่แค่อัน หาลังครับ อันที่สามเป็นไง ใส่ละ อู้นี่ครับ นี่ครับนอนอยู่นี่ครับเรียบร้อย อันที่สาม อุ้ย ตัวบักเอฟหนึ่งครับ ไป หลังที่สี่ใกล้ๆกันนะครับ หลังที่สี่ นี่ครับ เรียบร้อยคือกัน แต่ว่าท่านตาย ใช่ล่ะ บ่ทันตายพี่น้อง อันนี้ก่อน เดี๋ยวจัดการมันทีหลัง เบื้องหลังสุดท้ายครับ โอ้โห หายท้องยิงแมงอยู่ครับ เรียบร้อย โอ้ เป็นไงครับผลงาน วิธีใส่ของผม กลับไปเบิ่งอันคลิปก่อนนะครับผมสิลงไว้ให้เบิ่งอยู่ครับวิธีการใส่ เหยื่อมักเป็นแนวใด มีส่วนผสมหยังแหน่ กลับไปเบิ่งได้เลยครับคลิปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์นำด้วยครับ วิธีการใส่หนูนี่ครับ ใส่หาลังถือซีหมานบ่ครับ นี่ครับไม้ กองเขา มื้อนี้ก็มาแบบ แป๊บๆเพราะว่า ใส่กับบ่หลาย ยังละโพกมา ครับ มัน ขัวแล้วครับ พี่ โอ้ คนแดงจึงคืงอยู่ <laughs> ครับกลับไปเบิ่งอันคลิปก่อนนะครับผมสิลงมาให้เบิ่งอยู่ ว่าวิธีการใส่เป็นแนวใดเหยื่ออ่อยมีส่วนผสมหยังแหน่ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย